มาโชว์เป่าแคนให้ฟังนะครับ
โอ้แคนกระป๋อง
แคนกระป๋อง
แคนกระป๋อง
<laughs> ไม่หาเลยอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับก็มาฟังกันต่อหลังจากที่เราได้ฟังพิณไปแล้วนะครับ มาฟังแคนต่อ มีทั้งแคนมีทั้งโหวดมีทั้งจอบมีทั้งเสียมครบชุดครับวันนี้อ่ะไปฟังกันเลยดีกว่าครับผมเชิญครับอาจารย์
ครับเอา ฟังครับอาจารย์
นี่แหละเจ้าว่านี่แหละ
มีเมียอยากมาด้วยละอาแม่ ก็เป็นเธอถูก
เอาให้ยัง ให้ดีให้จะไหน เอาให้เต้นไหม ก่อน
ไว้หัวเก่าทุกให้ดวงกมลไม่มีมงคล ผมก็ร้องไม่ได้หรอก ป่าทำนองเนี่ย
โอ้โหแจ๋วเยี่ยมมากครับผมโอ้โห
แจ๋วแจ๋วก่อนแจ๋วก่อนแจ๋ว
ฝาก
เสียงแคน
แจ๋วก่อนแจ๋วก่อน
ติดตามด้วยนะครับขวัญลอยเสื้อแก๊งลอยซีครับ
อ่ะ อ้าวช่องขวัญลอยซี่นะครับ แล้วก็ช่องหมูรูด
ขออนุญาต ได้สูบยาแล้ววันอ้าว
หลายช่องเลยวันนี้นะครับก็ฝากติดตามพวกเราด้วยนะครับเดี๋ยวจะได้ฟังกันเกือบ
ก็ฝากติดตามช่องหมูดูดนะ
ทุกวันฝากติดตามช่อง
ไอ้ออด
หมูอูดอูดด้วยนะครับ
หมู อูดอูดครับครับฝากติดตามนะครับ
ขวัญลอยเซิง
ครับผม
หลายช่องช่องฟิต
แต่อย่าลืม แต่ว่าก็อย่าลืมใครทั้งดำนั่นเลยเด้อ
ช่องไข่ทางน้ำด้วย
นี่นอน
โอเคเดี๋ยว
อ้าว
มีนะเขาอยู่
มีช่องไข่ทางน้ำด้วยครับผม
ไข่ทางน้ำด้วยครับผม
บอกไข่ทางน้ำ
ติดตามด้วยครับผม
จะมาแนวดาวบ้านดอน
นี่เลย ว่างๆแกงร้อย
ดาวมันดอนใช่ไหม
ครับ
สี่บอกเขา
โอเคเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าเดี๋ยว
มือว่างๆแกง104